โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนดีเสมอไป ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นคำสอนที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กมันเป็นหลักศีลธรรม ที่ปลูกฝังให้เราเชื่อว่า หากเราปฏิบัติตัวดีมีความเมตตากรุณาซื่อสัตย์สุจริต เราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตอบแทนแต่เมื่อเราก้าวเข้าสู่โลกแห่งความจริงเรากลับพบว่าความเชื่อนี้ไม่อาจใช้ได้เสมอไปหลายครั้งคนดีต้องเผชิญกับความอยุติธรรม ถูกเอาเปรียบหรือแม้กระทั่งถูกลงโทษในขณะที่คนไม่ดีบางคนกลับประสบความสำเร็จกอบโกยผลประโยชน์ และมีชีวิตที่สุขสบายกว่าคนที่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องเสียอีก นี่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเผชิญไม่ทางใดก็ทางหนึ่งลองนึกถึงเพื่อนร่วมงานที่ทุ่มเททำงานหนักแต่กลับไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในขณะที่อีกคน ซึ่งทำงานแบบขอไปทีแต่รู้จักเอาใจหัวหน้ากลับได้รับโอกาสก้าวหน้าหรือบางครั้งเราอาจพบเห็นข่าวคดีความที่คนบริสุทธิ์ต้องติดคุกในขณะที่ผู้มีอำนาจใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าโลกนี้ยุติธรรมจริงหรือ หรือเราหลอกตัวเองด้วยอุดมคติที่สังคมสร้างขึ้น แม้ว่าความอยุติธรรมจะเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่การยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายคนดีหลายคนเลือกที่จะยึดมั่นในความถูกต้องโดยหวังว่าสักวันหนึ่งความดีจะได้รับการตอบแทนขณะที่บางคนอาจเริ่มท้อแท้และตั้งคำถามกับคุณค่าของศีลธรรมบางคนเปลี่ยนจากคนดีไปเป็นคนที่พร้อมจะเอารัดเอาเปรียบเพื่อความอยู่รอดเพราะพวกเขาเห็นว่าการเป็นคนดีไม่ได้ทำให้พวกเขาได้รับสิ่งที่ควรได้ คำถามสำคัญคือเราควรทำอย่างไรเมื่อโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนดีเสมอไป เราควรยอมแพ้และเปลี่ยนไปเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้นหรือเราควรยืนหยัดในความดีแม้จะรู้ว่ามันอาจไม่ให้ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังบตความนี้จะพาไปสำรวจความเป็นจริงของสังคมมองลึกลงไปถึงเหตุผลว่าทำไมความดีจึงไม่ได้รับรางวัลเสมอ และท้ายที่สุด เราจะมาหาคำตอบว่าการเป็นคนดีนั้นยังมีคุณค่าอยู่หรือไม่แม้ในโลกที่ไม่ยุติธรรมก็ตาม ในโลกของความเป็นจริง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันจะเห็นตัวอย่างมากมาย ที่ยืนยันว่าคนดีไม่ได้รับรางวัลเสมอไปนักคิดนักปฏิวัติ และนักต่อสู้เพื่อความยุติธรรมหลายคนต้องจบชีวิตลงก่อนที่ความดีที่พวกเขาทำจะได้รับการยอมรับเช่นโสเครติสถูกตัดสินประหารชีวิตเพียงเพราะตั้งคำถามกับความเชื่อดั้งเดิมของสังคมหรือมหาตมะคานธีผู้นำการเคลื่อนไหวแบบอหิงสากลับถูกลอบสังหาร โดยผู้ที่เห็นต่างจากเขา แม้แต่ในสังคมปัจจุบันเราก็ยังเห็นตัวอย่างที่คล้ายกันคนที่ซื่อสัตย์ ในหน้าที่การงานมักถูกมองว่าเป็นคนหัวแข็ง ไม่ยืดหยุ่น หรือแม้แต่ถูกกลั่นแกล้งโดยผู้ที่ต้องการรักษา ฐานะเดิมของอำนาจในขณะที่คนที่รู้จักใช้เล่ห์เหลี่ยม และการรับประจบสอพลอกลับได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าพนักงานที่ไม่ยอมทุจริตอาจถูกเลิกจ้างในขณะที่คนที่ร่วมมือกับระบบที่ไม่โปร่งใสกลับได้เลื่อนตำแหน่งปัญหานี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในองค์กรเอกชน แต่รวมถึงภาครัฐและทุกระดับของสังคม เหตุผลที่คนดีมักไม่ได้รับรางวัล หนึ่ง ระบบที่ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าคุณธรรม ในโลกของธุรกิจและการเมืองสิ่งที่สำคัญที่สุดมักไม่ใช่ความดีงามของบุคคล แต่เป็นผลลัพธ์ที่พวกเขาสามารถสร้างได้นายจ้างส่วนใหญ่ ไม่ได้ให้รางวัลแก่คนดีเพียงเพราะพวกเขามีศีลธรรมแต่พวกเขาให้รางวัลแก่คนที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโตนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งคนที่ใช้วิธีการที่ไม่โปร่งใสแต่สามารถทำกำไรหรือสร้างอำนาจให้กับองค์กรกลับได้รับการยกย่องมากกว่าคนที่ซื่อสัตย์แต่ไม่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม สอง โลกไม่ได้มีระบบการให้รางวัลที่สมบูรณ์แบบ เราเติบโตมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า หากเราทำดีเราจะได้รับสิ่งดีตอบแทนแต่ในความเป็นจริงโลก ไม่มีระบบที่รับประกันว่าทุกคน จะได้รับสิ่งที่สมควรได้รับคนขยันอาจไม่รวยเท่าคนที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดีคนที่ทำงานหนักอาจไม่ได้รับโอกาสเท่ากับคนที่มีเส้นสายนี่เป็นเพราะโชคชะตาและโครงสร้างสังคมมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของ เรามากกว่าที่เราคิด สาม คนดีมักไม่ใช้วิธีการที่โหดร้ายเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ในขณะที่คนบางกลุ่มพร้อมจะโกงหลอกลวง หรือใช้วิธีการที่ผิดศีลธรรม เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการคนดีมักหลีกเลี่ยงวิธีการเหล่านี้นั่นทำให้พวกเขาเสียเปรียบในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันหลายครั้งคนดีถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่รู้จักเอาตัวรอดในขณะที่คนที่ใช้กลยุทธ์ที่ไร้จริยธรรมกลับถูกมองว่าเป็นผู้ชนะ สี่ การถูกเอาเปรียบจากความดีของตัวเอง ความดีมักกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้บางคน ถูกเอาเปรียบตัวอย่างเช่น คนที่มีน้ำใจมักถูกขอให้ช่วยงานมากกว่าคนอื่นคนที่ไม่ปฏิเสธ อาจถูกใช้ประโยชน์โดยคนที่เห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าการเป็นคนดีมีแต่จะทำให้พวกเขาต้องเหนื่อยและเสียเปรียบ ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงสถานการณ์ที่เราเคยเจอเช่นเพื่อนร่วมงานที่ตั้งใจทำงานแต่กลับไม่ได้รับการยกย่องขณะที่อีกคนที่อาจ ไม่ได้ขยันแข็งนักแต่มีทักษะทางสังคมที่ดีกลับได้รับโอกาสมากกว่าหรือแม้แต่ในระบบยุติธรรมเราเห็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตแต่สามารถหลุดพ้นจากความผิดได้เพราะมีอำนาจและเงินตราในขณะที่คนจนที่ไม่มีเส้นสายอาจถูกลงโทษอย่างหนักจากความผิดเพียงเล็กน้อย นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันเราอาจเห็นพ่อแม่ที่ทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีแต่ท้ายที่สุด พวกเขากลับถูกลูกทอดทิ้งหรือคนที่ช่วยเหลือผู้อื่น เสมอแต่กลับไม่มีใครช่วยเหลือเมื่อพวกเขาต้องการโลกนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวเหล่านี้ และมันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าการเป็นคนดีนั้นคุ้มค่าหรือไม่ อย่างไรก็ตามถึงแม้โลกนี้จะไม่ให้รางวัลกับคนดีเสมอไปนั่นไม่ได้หมายความว่าความดีไม่มีความหมายเลยในส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงว่าแม้ในโลกที่โหดร้ายนี้เรายังสามารถหาคุณค่าของการเป็นคนดีได้อย่างไรและทำไมเราจึงไม่ควรละทิ้งความดีแม้ว่า มันจะไม่ได้ให้รางวัลเราก็ตาม จากที่กล่าวมาโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนดีเสมอไปและมีตัวอย่างมากมาย ที่ยืนยันว่าความดีไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จ หรือความสุขเสมอไปคนดีอาจต้องเผชิญกับความอยุติธรรม ถูกเอาเปรียบหรือแม้กระทั่งถูกทำร้ายในขณะที่คนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือไม่ยึดมั่นในศีลธรรมกลับได้รับโอกาสที่ดีกว่าปัญหานี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโชคชะตาเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของสังคมระบบที่ให้ความสำคัญ กับผลลัพธ์มากกว่าคุณธรรม และธรรมชาติของมนุษย์ที่มักเอาเปรียบคนที่ไม่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วการเป็นคนดีมีค่าอะไรถ้าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนดีเสมอไป คำถามนี้ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเพราะสุดท้ายแล้ว คุณค่าของความดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้รับตอบแทนจากสังคมเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามองเห็นภายในตัวเอง หนึ่ง ความดีเป็นรางวัลในตัวมันเอง แม้ว่าการทำดีอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จในเชิงวัตถุเสมอไปแต่ความดีทำให้เรามีชีวิต ที่มีความหมาย และคุณค่าการรู้ว่า เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสามารถทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองได้มากกว่าการได้รับรางวัลทางวัตถุเสียอีกความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากเงินทองหรือสถานะทางสังคมเท่านั้นแต่มาจากการที่เรารู้ว่าเราได้ดำเนินชีวิตตามหลักที่เรายึดมั่น สอง ความดีสร้างผลกระทบในระยะยาว แม้ว่าโลกนี้จะดูไม่เป็นธรรมแต่สิ่งที่เราทำย่อมส่งผลในระยะยาวการเป็นคนดีอาจ ไม่ทำให้เรารวย หรือมีอำนาจแต่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของผู้อื่น ได้หลายครั้งความดีไม่ได้ให้ผลลัพธ์ทันทีแต่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนแปลงสังคมได้ในอนาคตตัวอย่างเช่นนักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองหลายคนต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงชีวิตของพวกเขาแต่แนวคิดและการกระทำของพวกเขาทำให้โลกดีขึ้นสำหรับคนรุ่นหลัง สาม โลกอาจไม่ยุติธรรมแต่เรายังเลือกได้ว่าจะเป็นคนแบบไหน เราไม่สามารถควบคุมโลกหรือบังคับให้ทุกสิ่ง เป็นไปตามความคาดหวังของเราได้แต่เราสามารถควบคุมตัวเองได้เราสามารถเลือกที่จะเป็นคนดีหรือเลือกที่จะทำตามแนวทางที่เราเชื่อว่าถูกต้องโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนเสมอไปการทำดีโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนเป็นความแข็งแกร่งไม่ใช่ความอ่อนแอ สี่ การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมให้ตัวเองถูกเอาเปรียบ แม้ว่าการทำดีจะเป็นสิ่งสำคัญแต่เราก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเองจากการถูกเอาเปรียบเช่นกันคนดีไม่ได้แปลว่า ต้องเป็นคนที่ยอมให้ผู้อื่นทำร้ายหรือใช้ประโยชน์จากเราเราสามารถเป็นคนดีที่มีสติปัญญารู้จักปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง และไม่ยอมให้ระบบที่ไม่เป็นธรรมกดขี่เราได้ โลกนี้อาจไม่ยุติธรรมและเราอาจต้องยอมรับว่าคนดีไม่ได้รับรางวัลเสมอไปแต่สิ่งนั้น ไม่ได้หมายความว่าความดีไม่มีค่าการเป็นคนดีมีคุณค่าในตัวเองงอและถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนที่เราคาดหวังแต่เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจรู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นแสงสว่างให้กับสังคมที่อาจเต็มไปด้วยความมืดมน ดังนั้นแทนที่จะถามว่าการเป็นคนดีคุ้มค่าหรือไม่ เราอาจต้องเปลี่ยนคำถามเป็นเราจะเป็นคนดีในแบบที่ชาญฉลาดและเข้มแข็งได้อย่างไร การทำดีไม่จำเป็นต้องเป็นการเสียเปรียบเสมอไปหากเรามีสติรู้จักปกป้องตัวเอง และเข้าใจว่าคุณค่าของความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับรางวัลที่ได้รับแต่ขึ้นอยู่กับผลกระทบที่เราสร้างให้กับตัวเองและสังคมรอบตัวเรา